ยานอวกาศมีมวล M ถามว่าขณะที่อยู่ห่างนะครับ จากดวงจันทร์เป็นรัศมี สองเท่า ของรัศมีดวงจันทร์ จะถูกดวงจันทร์ดึงดูดด้วยแรงคิดเป็นกี่เท่าของน้ำหนักของยานอวกาศบนผิวโลก ถ้าน้ำหนักของมวลบนผิวของดวงจันทร์เป็นหนึ่งในหกของน้ำหนักที่ผิวโลก เนื่องจากดวงจันทร์น่ะ เล็กกว่าโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ค่า G นะครับเป็นหนึ่งในหกของโลกเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ จากตัวนี้ครับ ดวงจันทร์ นี่นะครับ มีน้ำหนักเป็นหนึ่งในหกของน้ำหนักบนผิวโลกนะครับ เพราะนั้น W นะครับของดวงจันทร์เท่ากับหนึ่งส่วนหกของ W บนผิวโลกครับนะ น้ำหนักของดวงจันทร์นะครับ วัตถุเดียวกันที่วางอยู่บนดวงจันทร์จะมี น้ำหนักเป็นหนึ่งในหกของ น้ำหนักบนผิวโลกนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับ น้ำหนักนะครับ ตัวนี้เกิดจาก คำนวณได้จากค่า G ครับ ค่าคงที่สากลนะครับ แรงโน้มถ่วงสากล คูณกับ มวลของ โลกครับ แล้วก็คูณกับมวลของวัตถุนั้น หารด้วย รัศมีของโลก ยกกำลังสอง จะเท่ากับ ค่า G ครับ มวลของดวงจันทร์ แล้วก็คูณกับมวลของวัตถุนั้นนะครับ หารด้วยรัศมีของ ดวงจันทร์ยกกำลังสองครับ ค่า G ตัดกันไปนะครับ ต่อจากนั้นครับ ค่า M ครับ ตัดกันไป เราจะได้ว่าครับ สมการเขียนใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นมวลของ ดวงจันทร์ครับ เดี๋ยวเขียนด้านนี้เลยกันนะ มวลของดวงจันทร์ครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนหก มวลของโลกครับ คูณกับรัศมีของดวงจันทร์ยกกำลังสอง หารด้วย รัศมีของโลกครับ ยกกำลังสองนี่ฮะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมาครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจคือนะครับ ห่างจากผิวของดวงจันทร์เป็น สองเท่าของรัศมีของดวงจันทร์ คือบรรทัดนี้นะครับ คือตัวนี้ครับ เราจะได้ว่า เพราะฉะนั้น แรงดึงดูดครับ ให้เป็น F ก็ได้ครับ จะเท่ากับ G มวลครับ ก็คือ มวลของดวงจันทร์ คูณกับมวลของวัตถุนั้นนะ หารด้วย รัศมีกำลังสองครับ ตรงนี้นะครับเป็น สอง อาร์ มูลนะครับ เพราะฉะนั้น สอง อาร์ มูล ยกกำลังสองโอเค จะเขียนได้ว่าจะเท่ากับ G มวลของดวงจันทร์คูณกับมวลของวัตถุนั้นนะครับ หารด้วย สี่ อาร์ มูลยกกำลังสองนะครับ คราวนี้ครับเราเห็นไหมครับว่า จากสมการที่หนึ่งนะครับ เราจะได้ค่าของ มวลของดวงจันทร์แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ติดเป็นรูปของตัวแปรนะฮะ จะเท่ากับ G มวลของดวงจันทร์ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนหกนะครับ มวลของโลก คูณกับรัศมีของดวงจันทร์ยกกำลังสอง หารด้วยรัศมีของ โลกครับยกกำลังสองโอเคนะ แล้วตัวนี้ครับอย่าลืมครับคูณกับมวลของวัตถุนั้นด้วยครับ หารด้วยตัวนี้ครับ สี่ มวลของดวงจันทร์ยกกำลัง สองนั่นเอง สิ่งที่ตัดกันได้นะครับก็คือนี่ครับตัดกันไปตัดกันไป แล้วคราวนี้นะเราก็จัดรูปนะครับ ให้กลายเป็น นี่คือแรงนะ ที่ดวงจันทร์ดึงดูดนะครับจะเท่ากับ หกคูณสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ครับหก สี่ ยี่สิบสี่ คูณกับค่า G มวลของโลกครับ คูณกับมวลของวัตถุนั้น หารด้วย รัศมีของโลกยกกำลังสอง ซึ่งจะเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ ของ แรงดึงดูดบนผิวโลก นั่นเอง เสร็จแล้วครับข้อนี้ตอบว่าหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำค่อยๆทำเป็นทีละขั้นๆตอนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ